ดีมาถวาย
เสนียดใดๆจะได้มาก้ำกายขอให้โยมพี่ทั้งสองจงเป็นผู้มีดวงตาสดใส
ดอกบัว
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตา
เราทั้งสองได้นำดอกบัวต้นบัวมา 30 กระถางค่ะเพื่อมาถวายบัวหลวงแล้วก็เป็นบัวฉัตรสีชมพูเพื่อนำมาเอาไว้ให้ปลูกรอบพระอุโบสถเพื่อความสวยงามของวัดเพื่อให้ญาติโยมที่เข้ามาทำบุญที่วัดได้พอมาเห็นดอกบัวก็จะมีจิตที่รู้สึกเบิกบานเหมือนกับเป็นปริศนาธรรมเหมือนกับบัวเนี่ยมันมีสี่เหล่ามีอยู่ในตมแล้วก็โผล่พ้นน้ำพ้นน้ำแล้วก็บานแล้วซึ่งมันเป็นปริศนาธรรมให้กับญาติโยมที่เข้ามาที่ทำบุญที่นี่
บัวหลวง
ได้เห็นแล้วก็ทั้งได้ความสวยงามให้วัดได้มีความสวยงามประดับไว้เพื่อในพระพุทธศาสนาค่ะและบัวก็เป็นสิ่งสำคัญในยุคของพุทธศาสนาในยุคนี้ดอกบัวซึ่งเป็นของยุคของท่านสมณโคดมของเรานะคะเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะถวายดอกบัวไว้ในพระศาสนาแล้วก็ ไว้ที่วัดนี้เราก็เคยได้มาถวายกระถางแล้ว
ทาง
ค่ะ10กระถางแล้วก็ใส่บัวหลวง แล้วก็ รู้สึกปิติยินดีทุกครั้งที่มา
โยมทั้งหลายที่มาทำบุญที่นี่ก็จะได้มีความปิติยินดีถึงความเจริญรุ่งเรืองของวัดแห่งนี้ตลอดไป
แล้วก็วัดให้เข้ามาพอเราได้ถวาย เครื่องฉีดน้ำแรงดันเพื่อให้มาทำความสะอาดพื้นจากเดิมที่เราเคยมาเห็นว่าพื้นมันจะมีเศษคราบของ ขี้ตะไคร่แห้งๆแล้วณวันนี้เรามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพื้นเนี่ยสะอาดมากมองไปทางไหนก็มีความสะอาดหมดจดแล้วนำความสง่างามให้กับวัดพิชัยญาติซึ่งเราก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้ถวายเครื่องฉีดน้ำในครั้งนี้ค่ะมองไปทางไหนก็วัดรู้สึกสะอาดตามากเลยค่ะจากที่เดิมที่เคยมาที่เคยเห็นซึ่งก็สะอาดอยู่แล้วแต่
ใช่ ใช่
ครั้งนี้เรามาเห็นแล้วมันยิ่งปิติใจค่ะปิติใจ
ขอให้ญาติโยมได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยเป็นการชำระล้างให้ทุกท่านได้ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในธรรม
กับเราทั้งสอง
มีความใสสะอาดอยู่แล้วก็ยิ่งสะอาดยิ่งขึ้น ในทั้งทางโลกและทางธรรม สาธุทุกท่านด้วยนะครับ
สาธุค่ะ
วันนี้ตรงกับวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 วันนี้ในภาคบ่ายเวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณนะก็ มีโยมธนิต ธีรวัฒน์ แล้วก็โยมพัชรดาสุอราม หรือว่าพี่อ้อยนะได้นำ บัวหลวง แล้วก็ ปุ๋ยแล้วก็ดินนะครับมาถวายวัดพิชยาติซึ่งก่อนหน้านี้โยมทั้งสองก็ได้ถวายดอกบัวไว้ แล้วก็กระถาง ไว้ด้วยนะรอบๆพระอุโบสถ ที่เป็นดอกบัวหลวงออกมาสวยงามมากนะวันนี้ก็ นำมาถวายอีก มาถวายอีกและนอกจากนี้ท่านทั้งสองก็ยังนะได้ถวาย นะเครื่องฉีดน้ำนะให้กับวัดพิชยญาติที่ให้ลูกพระลูกเณรได้ทำความสะอาดรอบพระอุโบสถด้วยนั่นจึงขออนุโมทนาต่อโยมทั้งสองที่ได้เห็นประโยชน์นะเห็นความ นะสำคัญของการ พัฒนาวัดวาอาราม แล้วก็ได้นำสิ่งนะพวกนี้ ที่มองดูแล้วก็ก่อให้เกิดรมณียะ เกิดความชื่นใจแล้วก็เกิดความสวยงามต่อวัดวาอารามขอให้ท่านทั้งสองจงประสบแต่ความดีงามและขอให้ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ดูคลิปเนี้ยอนุโมทนากับโยมทั้งสองไปด้วยเราก็จะได้บุญแล้วก็จะได้ พลานิสงส์ จากการถวายสิ่งนี้ไปด้วยขอเจริญพร